สวัสดีค่ะ นางสาว Supissara Kitmano สาขา CvET sec สาม ค่ะ วันนี้จะมาวิเคราะห์คานรับน้ำหนักกระจายเต็มช่วงคานและหาค่า Me สูงสุดนะคะ และจะเปรียบเทียบค่า Me เมื่อวางน้ำหนัก เต็มทุกช่วงคานและค่า Me สูงสุดค่ะ อันนี้เราจะเซตไว้ที่คาน เก้า ช่วงตามโจทย์ที่อาจารย์ให้นะคะ เป็นคานยื่นด้านซ้ายค่ะ ระยะ สอง เมตร ห้า เมตร สี่ เมตร สาม เมตร สี่ เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร สาม เมตร ห้า เมตร และ สี่ เมตรค่ะ โอเค เอาอันนี้จะเป็นแรงที่เซตไว้นะคะ ต่อไป เราจะใช้ ศูนย์จุดสองห้า ตันต่อเมตร ทุก เป็นน้ำหนักทุกช่วงคานก่อนนะคะ อันนี้จะ เป็นการ ทำน้ำหนักเท่ากันทุกช่วงคานเพื่อ ดู ค่าโมเมนต์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็น รับน้ำหนักทุกช่วงคานที่ ศูนย์จุดสองห้า ตันต่อเมตรค่ะ ค่าโมเมนต์สูงสุดจะอยู่ที่ค่า เอ็ม ไอ นะคะ ลบ ศูนย์จุดห้าหก ค่ะ ดังนั้นเราก็จะทำ หา ที่หา เอ็ม อี ให้ได้สูงสุดนะคะ โดยอิงจากวิธีเส้นอิทธิพลค่ะ เส้นอิทธิพลจะต้อง ตรง E นะคะ มันจะ เป็นช่วงที่จะเป็นแรงลงนะคะ ก็คือเราจะใช้ ลงน้ำหนักที่ช่วงเว้นช่วงนะคะ เพื่อให้ค่าลบไม่หักล้างกับค่าบวกค่ะ มันจะได้ทำให้ที่ค่าที่เราสนใจนะคะ เป็นจะได้โมเมนต์สูงสุดค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะเซตระยะ สอง เมตร ห้า เมตร สี่ เมตร สาม เมตร สี่ เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร สาม เมตร ห้า เมตร และ สี่ เมตร เหมือนเดิมค่ะ คานเก้าช่วงยื่นที่ปลายด้านซ้ายค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะใส่แรงไปที่ ตรง A B C D E นะคะ เราสนใจที่ E ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ไป ศูนย์จุดสองห้า ตันต่อเมตรค่ะ ที่บริเวณจุด E ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเว้นช่วงทั้งซ้ายและขวาค่ะ เว้นหนึ่งช่วงและเติมน้ำหนักที่เท่ากันค่ะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ เป็นวิธีเส้นอิทธิพลค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ตรงค่า Me นะคะ เราก็จะได้เป็นมากที่สุดอะค่ะ คือลบ ศูนย์จุดสี่สี่แปด ค่ะ ดังนั้นเปรียบเทียบกันเมื่อวางน้ำหนักกระจายเต็มคานนะคะ ที่จุด Me จะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง แต่ถ้าเราใช้วิธีเส้นอิทธิพล ค่า Me สูงสุดจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสี่สี่แปด ค่ะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์โดยวิธีเส้นอิทธิพล โดยโปรแกรม CvET Beam ค่ะ ขอบคุณค่ะ